สวัสดีครับ วันนี้ช่างเด่นจัดให้ Ford Focus EcoBoost นะครับ เครื่อง 1,500 เทอร์โบนะครับ กับการเปลี่ยนสายพานไทม์มิ่งตั้งมาร์คนะครับ ดูกันนะครับ ตัวนี้คือสัญญาณ CKP นะมูเล่นี้มีมาร์กนะครับมูเล่นะครับ อย่าชะล่าใจ ก่อนถอดเราต้องมาร์กต้องอะไรทำเครื่องมือตัวเองขึ้นมาก่อน แล้วค่อยถอด หลังจากนั้นเราก็มีเครื่องมืออุปกรณ์นะครับมีตัวตั้งมาร์คครับตับเป็ดเหมือนกันนะครับ
พอในรอบโหลด
ก็ตัวนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเหมือนช่องนี้นะ ตัวนี้ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็เพื่อนสมาชิกที่เป็นอู่กันนะโทรมาได้ ปรึกษาได้ครับ ไม่ได้คิดตังอะไรเลยปรึกษาเสียแค่ค่าเบียร์เท่านั้นแหละโทรมาหาช่างเด่นได้ เข้าใจไม่เข้าใจ หรือลูกค้าจะขั้นไหนจะเปลี่ยนเองก็บอกได้สำหรับการตั้งมาร์ค EcoBoost เครื่อง 1.0 เครื่องพันเทอร์โบนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่างเด่น สวัสดีครับผม